สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับมีงานเข้ามาเนาะเป็นงานเป็นงานโปรเจกต์นะครับที่คุณกำลังเฝ้ามองนะครับคุณตั้งใจที่อยากจะทำคุณตั้งใจมานานแล้วแหละถ้าเป็นงานต่างประเทศนะโอ้โหดีมากนะครับมีโอกาสที่จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับมองถึงการมองการไกลถึงการขยายขยับขยับขยายสาขาไปต่างประเทศนะครับงานวันนี้ดีนะคุณวางแผนไว้นานแล้วแหละเป็นงานใหญ่เลยนะครับ ขอให้ได้ทำครับ คุณจันทร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงมาดูกันครับคนวันอังคารในวันนี้ถ้าเป็นงานโซเชียลมีเดียนะครับดีมากงานเกี่ยวกับด้านโซเชียลนะครับงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารงานเกี่ยวกับด้านทำคลิปสั้นในแพลตฟอร์มต่างๆนะดีมากๆนะครับงานแบบนี้นะครับถ้าคุณทำคลิปสั้นทำอะไรพวกนี้โอ้ดีมากๆถ้าคุณรับงานรีวิวดีนะครับถ้าคุณได้รับงานการเขียนคอลัมน์หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับงานของคุณนี่ถ้าคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นครีเอทีฟดีมากเลยถ้าเป็นครีเอทีฟนะครับโอ้โหคุณค่อนข้างที่จะทำงานถูกใจนะครับเป็นงานที่ใช้ความคิดงานที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องว่าจะทำยังไงให้คนชื่นชอบนะครับ content creator โอ้โหนี่คำนี้นะฮะจะให้ผลดีกับคุณมากๆเลยนะครับแล้วคุณค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากและสนุกสนานกับมันมากเลยครับคุณวันอังคารครับ ดวงชะตาผู้เกิดวันพุธเป็นยังไงมาดูกันครับโอ้ยดีจังดีมากๆเลยนะครับวันนี้ใครๆก็เรียกว่าสู้คุณไม่ได้สู้คุณไม่ได้ยังไงสมมติว่างานคุณไปเสนอด้วยกันงานคุณทำงานกลุ่มด้วยกันผมใช้อะไรถ้าคุณ present เนี่ยคุณนำเสนอเนี่ยอันดับหนึ่งไม่มีใครช่วยคุณได้ไม่มีใครสู้คุณได้เลยโอ้โหเก่งมากนะครับอีกอย่างหนึ่งครับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้หรือคุณมีผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลนะครับในวงการของคุณนะครับหรือค่อนข้างที่มีชื่อเสียงนะครับคนนี้คอยช่วยเหลือคุณอยู่เป็น backup ให้คุณอยู่นะครับคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับคนนี้นอกจากช่วยเหลือการงานการเงินของคุณแล้วนะครับที่สำคัญเลยนะครับทางสะดวก อ่า คนวันพุธครับดวงชะตาผู้เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงมาดูกันครับคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีมีทุนสักก้อนหนึ่งอยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ในหัวนี่ก็ยังตีกันอยู่เลยว่าจะเริ่มอะไรก่อนดีนะครับคุณไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะตอนนี้คุณคิดอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรเป็นของตนเองถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับสมมติว่าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับแต่คุณก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาเล็กๆนะคุณทำได้นะครับแต่ให้ตั้งใจและวางแผนให้ดีนะครับถึงแม้ปัญหาคุณนี้ตอนนี้ก็คือคิดอยู่ว่าจะเอายังไงตีกันอยู่ในหัวอยู่นะครับผมจะบอกว่าคุณทำได้ครับ คุณคุณคืนครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงมาดูกันครับตั้งใจทำอะไรทำได้นะทำได้แต่ทำได้แบบมีเงื่อนไขได้อย่างหนึ่งเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับจิตใจคุณค่อนข้างที่จะหม่นหมองนิดนึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับกุ้มใจมีเรื่องกุ้มใจมีเรื่องเครียดนะ นะครับมีเรื่องที่บอกใครไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเก็บไว้อยู่คนเดียวนะเรื่องเศร้าใจเรื่องนี้นะครับผมจะบอกว่าคุณทำใจดีๆใจเย็นๆหายใจลึกๆนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับคนพฤหัสวันนี้นะครับผู้หญิงนะครับทุ้มๆนะครับให้คุณนะครับมีอะไรก็ปรึกษาเขาดูเพราะเขาจะหาทางออกให้คุณได้ครับคุณพฤหัสครับ ดวงชะตาถ้าเกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ In love อิจฉาจังเลย in love เนี่ยโหแต่ in love ของคุณเนี่ยถ้าด้านความรักเนี่ยคุณประสบความสำเร็จแน่นอนวันนี้นะครับ in love แต่เรื่องการงานคุณเจอผู้หญิงเก่ง in love ครับวันนี้ in love ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะเจอผู้หญิงเก่งเลยนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับเอาอยู่เขาเรียกว่าถ้าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้นะโอ้โห อยู่หมัดไล่ทันตอนจับได้หมดสุดถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณเจอแม่เสือแล้วนะครับดุดันนะครับรับรองได้ว่าคุณโกหกอะไรจับได้หมดนะครับรู้ทันทุกเรื่องนะครับฉะนั้นศิโรราบเถอะครับคุณผู้ชายครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงมาดูกันครับ วางแผนอนาคตวางแผนอนาคตจะขยับขยายนะครับจะย้ายที่อยู่จะย้ายถิ่นฐานวางแผนนะครับวางแผนว่าเราจะทำอะไรในอนาคตนะครับเป็นคนที่วางแผนตอนนี้แผนของคุณคุณก็ค่อยๆทำไปนะครับอีกอย่างหนึ่งนะผมมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณด้วยนะครับคุณได้ไปขออะไรไว้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วได้อย่าลืมไปแก้นะครับผมจะบอกว่าคุณประสบความสำเร็จนะเออในส่งสิ่งที่คุณคิดสมมติคุณอยากจะย้ายบริษัทอยากจะย้ายถิ่นฐานอยากจะย้ายที่อยู่อาศัยนะครับคุณทำได้นะครับถ้าคุณไปบนบานศาลกล่าวไปขอไว้ก็ไปแก้บนด้วยนะเพราะเขาจะทวงนะครับ คนเสาร์ครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไง เรามาดูกันครับคุณมีเงินก้อนหนึ่งเป็นเงินเก็บของคุณนี่คุณอยากจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะมาทำกิจการอยากจะมาลงทุนทำอะไรผมอยากจะบอกว่าใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะครับขอให้คุณศึกษาและรู้ให้จริงก่อนนะครับไม่งั้นนะครับคุณจะสูญเสียเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดกระดิ่งด้วยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะมองอยู่ว่าคุณจะเลือกทำแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแบบที่สี่แบบที่ห้าดีไหมเลือกจะลงทุนอันนี้ดีไหมเลือกลงทุนอันนี้ดีไหมนะครับคุณอย่าเพิ่งมั่นใจตนเองนะครับศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับไม่งั้นเงินที่คุณเก็บมาตลอดเลยนะครับที่คุณมีอยู่ในบัญชีจะไม่เหลือเลยนะครับคนวันอาทิตย์ครับ